ครับ ผม Thanawat Dangvichai นะครับเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ครับ
ค่ะชนิตาแดงวิชัยค่ะ CEO บริษัทนพเก้าไทยแลนด์ค่ะ
วันนี้มารับรางวัลเห็นว่ารับสองรางวัลเลยรับรางวัลอะไรคะ
ใช่ครับ เกี่ยวกับด้านบริหารโดยเฉพาะเลยนะครับเกี่ยวกับพวกเป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับพี่น้องนพเก้าไทยแลนด์ทุกๆคนนะครับครับผม
ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการบริหารงั้นแสดงว่าเราเองก็ต้องมีการบริหารที่ดีแล้วก็ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จอันนี้พอจะบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ
ถูกต้องครับบริษัทนพเก้าไทยแลนด์เนี่ยคือเราจะใช้การบริหารงานโดย ถือว่าเป็นครอบครัวดีกว่านะครับเป็นการพูดจากันแบบไม่ต้องเป็นระบบ ไอธุรกิจจ๋าเลยนะครับจะรักกันด้วย ความเป็นครอบครัวจะให้ความรักความเมตตากันเป็นครอบครัวแล้วก็แนะนำกันนะครับ
แบรนด์นพเก้าทำเกี่ยวกับอะไรยังไง
เป็น
เป็นสมุนไพรไทยครับ จากความคิดของคุณครูพี่พรแล้วก็ของผมนะครับก็จะเกิดผลิตภัณฑ์ออกมาก็คือจะเป็นชาชงสมุนไพรก่อนแล้วก็จะเป็นชาแคปซูลนะครับอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะฮะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆตามมาอีกก็คือตอนนี้ก็จะมีสบู่แชมพูแล้วก็ แป้งพับก็มีลิปสติกก็มีนะครับแต่ทั้งหมดนี้จะมีส่วนร่วมจะ มี สมุนไพรเป็นส่วนประกอบนะครับ
ค่ะนี่เป็นถือเป็นรางวัลแรกในปีนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับเป็นสองรางวัลแรกของปีนี้เลยครับผม
แล้วก่อนหน้านี้มีรางวัลอื่นๆเข้ามาด้วยไหมคะ
ก่อนหน้านี้มีอยู่3รางวัลครับ
ค่ะ
ครับผม
การันตีได้เลยว่าแบรนด์เรานี่กี่ปีแล้วคะในการ
เข้าปีที่4แล้วครับผม
ปีที่สี่แล้วใช่ไหมคะ
เข้าปีที่4 แล้วครับผม
พัฒนาจากผลิตภัณฑ์ใดมาถึงตอนนี้อะคะ
คือตอนนี้เราจะ ชูโรงด้วยชาสมุนไพรนะครับชาชงดื่มสมุนไพรแล้วก็จะมีชาแคปซูลนะครับก็คือจะมีสมุนไพรทั้งหมดอย่างละ9ชนิดนะครับรวมอยู่ในนั้นคือเป็นสมุนไพรไทยล้วนๆเพราะอยากจะสนับสนุน อะไรที่เป็นไทยๆนะครับให้ทั่วโลกเขา ได้รู้ว่าสมุนไพรไทยอ่ะดีขนาดไหน
ค่ะจาก
ในเรื่องของสรรพคุณหรือว่าผลลัพธ์มันมีส่วนช่วยอะไร ยังไงอะ
อ๋อสรรพคุณผลลัพธ์เนี่ยก็คือเราจะช่วยดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะครับ ส่วนสรรพคุณเนี่ยก็สามารถไป search ดูใน ข้างกล่องได้นะครับก็จะช่วยดูแลร่างกายครับให้แข็งแรง
กว่าจะได้มารางวัลนี้เนี่ยเขามีการเช็คมีการตรวจสอบโดยการให้คะแนนตรงไหนบ้างอะคะ
แน่นอนครับก็คือเราก็ขึ้นทะเบียนอย.เรียบร้อยนะครับก็มีหน่วยงาน ทางด้านสาธารณสุขอะไรดูแลอยู่นะครับผมรวมทั้งโรงงานก็มีบุคลากรที่เกี่ยวกับทางด้านแพทย์แผนไทยนะครับดูแลอยู่ครับไม่ต้อง
ตอนนี้มองตลาดเพื่อนบ้านไว้บ้างไหมคะ
ครับผม
ตลาดเพื่อนบ้านได้มองไว้บ้าง
ก็ทำอยู่ครับผมก็ทำอยู่ส่งออกกันอยู่ครับผม
feedback เป็นไงบ้างคะสำหรับตลาด
ดีมากครับดีมาก
ส่งออกไปกว่า 60 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ
ครับผม
มีประเทศ
งั้นสุดท้ายอยากให้ช่วยฝากช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่สนใจสักนิดนึงค่ะ
ให้พี่พรฝากได้เลยครับ
ค่ะ ก็เราขายผ่านช่องทางออนไลน์เกือบ 100% นะคะใครที่สนใจนะคะที่จะเข้าร่วมแบรนด์สามารถทักพี่น้องนพเก้าได้ทุกท่านนะคะหรือ search ไปที่ Google หรือช่องทางต่างๆนะคะ search ไปคำว่าชานพเก้าหรือชาสมุนไพรนะคะจะเจอกับเราตอนนี้เรามีโครงการดีๆช่วยเหลือพี่น้อง ชาวไทยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะสามารถร่วมแบรนด์กับเราโดยไม่ใช้ทุนเลยหรือจะมาร่วมโครงการด้วยรักจากใจคนละครึ่งนะคะเรามีโครงการช่วยเหลือเพื่อให้ทุกคนได้มีอาชีพนะคะก็ถ้าสนใจสามารถทักถามพี่น้องนพเก้าได้ทุกท่านค่ะ
อยากให้เชิญชวนสักนิดนึงค่ะว่าใครอยากสุขภาพดีหรือว่าอะไรไงให้มา
แน่นอนครับเพราะว่าแบรนด์นพเก้าเนี่ยคือถ้าใครได้ยินแล้วก็คือเป็น ความการันตีเลยการันตีถึงทางด้านสุขภาพแน่นอนนะครับก็ขออยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพมารักสุขภาพกันแล้วก็แวะเวียนมาหาข้อมูลทางด้าน สมุนไพรเกี่ยวกับ แบรนด์ของเราได้เลยนะครับมาศึกษาได้เลยนะฮะข้อมูลนี้นะฮะ
ค่ะ